สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 702 มันคากระบี่ที่แฝงเร้นอยู่ในคำกระบี่นั้นนับว่าสะกดใจเคอเอ๋อลี่เฟยและซื่อมาฉางฟงให้จมจ่อมลงไปในภวังค์อย่างสมบูรณ์ตอนนี้ทั้งหมดคล้ายกำลังถูกฤทธิ์สุราไร้กาจมอมเมาก็ไม่ปาน เหนือขึ้นไปจากผาน้ำตกมีเจดีย์เล็กหลังหนึ่งตั้งอยู่บนกิ่งไม้ที่ค่อนข้างมั่นคงไม่ถูกลมพัดจนไหวเอ็น เจดีย์เล็กๆที่ว่าก็คือเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติของต้วนหลิงเทียนนั่นเอง ไม่ทราบว่าผ่านไปเนิ่นนานเท่าใดหากแต่ต้วนหลิงเทียนที่นั่งบ่มเพาะพลังอยู่ในชั้นแรกของเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติพลันลืมตาตื่นขึ้นมา ตอนนี้เขากำลังพยายามทำความเข้าใจความลึกล้ำผสานนอกจากนั้นเขายังหมั่นออกไปดูคำกระบี่ข้างนอกด้วยทว่ากลับไม่ปรากฏผลลัพธ์อะไร มันคาและเต๋าที่สถิตอยู่ในคำกระบี่กลับไม่ตราตรึงอยู่ในใจของเขาอีกสืบไปไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ตามเขาจึงไม่อาจทำความเข้าใจอะไรได้ หรือมันเป็นเพราะข้าเข้าใจความลึกล้ำกระบี่ถึงด่านพลังจักรพรรดิขั้นที่9แล้วจริงๆไม่ใช่สิจากคำของเซียนกระบี่ฟิงหิงหยางหากผู้ใดรับทราบและเข้าใจเต๋าแห่งกระบี่ที่อยู่ในคำกระบี่ได้ถึงครึ่ง ก็สมควรโลดแล่นในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าได้อย่างเสรีไม่ต้องหวาดกลัวผู้ใดนี่นาพลังของมันต้องไม่สิ้นสดเพียงเท่านี้สิ หลังจากที่พยายามหาเหตุผลอยู่ถึง2วันในที่สุดเมื่อไม่เกิดผลอะไรต้วนหลิงเทียนก็ได้แต่ยอมแพ้และหันไปทุ่มเทกับการทำความเข้าใจความลึกล้ำผสานแทน ในเวลา4เดือนความลึกล้ำผสานของเขาถึงกับบังเกิดความก้าวหน้า2 ครั้ง ครั้งหนึ่งจากด่านพลังราชันขั้นที่8เป็นขั้นที่9ความลึกล้ำผสานด่านพลังราชันขั้นที่9ของเขากลับมีพลังอำนาจทัดเทียมกับความลึกล้ำด่านพลังจักรพรรดิขั้นที่9ทั่วไปความแข็งแกร่งของมันเทียบได้กับมังกรดำ10ตัว ส่วนความก้าวหน้าครั้งที่2นั้นเป็นการยกระดับจากด่านพลังราชันขั้นที่9ไปสู่ด่านพลังจักรพรรดิขั้นที่1และพลังอำนาจของมันกลับแข็งแกร่งกว่าขั้นก่อนถึง2เท่า พลังของมันเทียบได้กับมังกรดำ20ตัว ข้าคิดไว้แล้วว่าความลึกล้ำผสานด่านพลังจักรพรรดิสมควรมีความแข็งแกร่งเหนือกว่าตอนมันอยู่ด่านพลังราชัน10เท่า เช่นนั้นหากข้าเข้าใจมันถึงด่านพลังจักรพรรดิขั้นที่9มันก็ต้องมีพลังเหนือกว่าความลึกล้ำกระบี่ด่านพลังจักรพรรดิขั้นที่9ถึง10เท่า ความลึกล้ำด่านพลังจักรพรรดิขั้นที่9ทั่วไปนั้นมีพลังอำนาจทัดเทียมกับ10มังกรดำอย่างความลึกล้ำกระบี่ด่านพลังจักรพรรดิของต้วนหลิงเทียนก็เช่นกัน ทว่าตอนนี้ต้วนหลิงเทียนตระหนักได้ชัดแล้วว่าความลึกล้ำผสานของเขาหากบรรลุด่านพลังจักรพรรดิขั้นที่9มันสมควรให้พลังความแข็งแกร่งถึง100มังกรดำ พลังของมังกรดำ100ตัว เรื่องนี้จะให้ผู้คนกล่าวอย่างไร ต่อให้เป็นยอดฝีมือสูงสุดด่านพลังจักรพรรดิที่ใช้ศาสตราวิญญาณระดับราชวงศ์ยามปลดปล่อยพลังทั้งหมดความแข็งแกร่งของมันสมควรเทียบได้กับมังกรดำ 60-70 กว่าตัว ซึ่งได้ขนาดนี้ก็นับว่าสัตว์ประหลาดแล้ว พอคิดถึงจุดนี้ใจต้วนหลิงเทียนก็สถานไปทันใด ถึงตอนนั้นหากข้าเข้าใจความลึกล้ำผสานด่านพลังจักรพรรดิขั้นที่9เพียงใช้มันอย่างเดียวก็มีพลังมากพอจะฆ่าตัวตนสูงสุดด่านพลังจักรพรรดิได้ทุกคน เมื่อพึมพำถึงเรื่องนี้ลมหายใจต้วนหลิงเทียนถึงกับถี่รัวขึ้นมา สามารถสยบสิ้นจักรพรรดิขั้นสูงสุดด้วยอาศัยความลึกล้ำเพียงอย่างเดียวเพียงคิดถึงเรื่องนี้ ต้วนหลิงเทียนก็รู้สึกเหมือนมีไอเย็นขุมหนึ่งแล่นวูบจากปลายเท้าจรดศีรษะแล้ว ว่าไปนั่นข้าเพิ่งเข้าใจแค่ความลึกล้ำผสานด่านพลังจักรพรรดิขั้นที่1เท่านั้นกว่าจะเข้าใจถึงขั้น9ยังอีกยาวไกลนัก พอคิดถึงจุดนี้ต้วนหลิงเทียนก็สงบลงอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามต้วนหลิงเทียนสงบใจได้อยู่ไม่นานเท่าไหร่เพราะดันนึกเรื่องอะไรขึ้นได้ถึงตอนนั้นถ้าข้าผสานความลึกล้ำผสานด่านพลังจักรพรรดิขั้นที่9กับความลึกล้ำกระบี่ด่านพลังจักรพรรดิขั้นที่9เข้าร่างข้าจะเปิดจุดชีพจรเซียนได้เท่าไหร่กันนะ ทั้งหากบรรลุถึงขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์ขั้นยิ่งใหญ่แล้วชีพจรเซียนที่ข้าจะเปิดได้จะมีทั้งสิ้นกี่จุดข้าอยากให้วันนั้นมาถึงเร็วๆนัก ต้วนหลิงเทียนยังคงจดจำเรื่องที่หานเฉวียนได้กล่าวบอกได้ชัดเจน จากที่หานเฉวียนได้บอกไว้นั้น ผู้ฝึกยุทธหรือผู้ฝึกเต๋าจากทวีปมนุษย์นั้นมีหลักฐานแข็งแกร่งกว่าคนของดินแดนเทพยุทธเซียนเต่านักด่านพลังทั้งหมดคล้ายถูกบ่มเอาไว้ให้สุกงอมรอคอยวันเวลาที่จะปะทุออกมา หืม4 เดือน หลังจากที่ตื่นขึ้นจากภวังค์บ่มเพาะต้วนหลิงเทียนก็ถึงกับตกตะลึงเมื่อได้ทราบระยะเวลาที่เขาใช้บ่มเพาะทำความเข้าใจไปจากผู้เฒ่าหัว นานขนาดนั้นแล้วเหรอเนี่ยไม่รู้ป่านนี้เคอเอ๋อกับลี่เฟยตื่นกันหรือยัง4 เดือนด้านในเจดีย์หลิงหลงด้านนอกยังเพิ่งผ่านพ้นไปแค่2 เดือนเท่านั้น เมื่อเห็นว่าต้วนหลิงเทียนลุกขึ้นลุ่นขึ้นอย่างรีบร้อนคิดออกไปจากเจดีย์หลิงหลงผู้เฒ่าหัวพันกล่าวเตือนออกมา จริงสิข้าลืมไปซะได้ ต้วนหลิงเทียนยิ้มเฟื่อนๆออกมา ในที่สุดเขาก็นึกขึ้นได้ว่าการเวลาในเจดีย์หลิงหลงไหลช้ากว่าโลกภายนอกเท่าตัว2 วันในนี้ข้างนอกเพียงผ่านไปวันเดียวเท่านั้น หากแต่พอคิดถึงคู่มั่นทั้งสองต้วนหลิงเทียนก็เลือกที่จะออกไปอยู่ดีและเพียงห้วงคิดเดียวร่างเขาก็วูบออกมาจากเจดีย์หลิงหลงเจ็ด สมบัติ ทว่าพอเขาออกมาเขาก็ค้นพบว่าเคอเอ๋อกับลี่เฟยยังไม่ตื่นจากภวังค์ทำความเข้าใจเขาก็ได้แต่ส่ายหัวไปมาดูจากสภาพของพวกนางและปริมาณพลังวิญญาณ เกรงว่าคงต้องใช้เวลาอีกสักพัก หลังจากที่ไว้ตามองไปรอบๆเขาก็พบว่าไม่ว่าจะเป็นซื่อหมาฉางฟงหรือเฟิ่งหวูต้าวต่างก็นั่งขัดสมาธิบ่มเพาะพลังอย่างแข็งขันปานลืมเลือนเวลาเขาก็ไม่คิดรบกวนใครและหายเข้าไปในเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติอีกครั้ง ผู้เฒ่าหัวหากเวลาในนี้ผ่านไปอีก6 เดือนรบกวนท่านช่วยเรียกข้าด้วย ต้วนหลิงเทียนกล่าวขอต่อผู้เฒ่าหัวเอาไว้ค่อยนั่งลงหลับตาทำความเข้าใจอีกครั้ง จากการสังเกตของต้วนหลิงเทียนคู่มั่นทั้งสองของเขาต้องการเวลาสักพักกว่าจะตื่นขึ้นมาอีกครั้งและการตื่นขึ้นมาครั้งนี้เป็นแค่การตื่นครั้งแรกหลังจากการจมจ่อมอยู่กับการจดจำมันคากระบี่ในคำกระบี่เท่านั้น เขาเองก็เคยกล่าวบอกพวกนางไว้แล้ว เมื่อตื่นขึ้นมาจากภวังค์ความเข้าใจหลังชมมองคำกระบี่ครั้งแรกพวกนางเพียงตระหนักให้ได้ว่ามันให้ประโยชน์พวกนางไปถึงระดับใด และให้พยายามย่อยองค์ความรู้ที่เข้าใจได้ในรอบแรกเท่าที่จะทำได้หลังจากนั้นพอมองชมคำกระบี่รอบที่สองให้พยายามจดจำองค์ความรู้ไว้ในใจให้ได้มากที่สุดโดยไม่ต้องรีบทำความเข้าใจกระทำเช่นนี้ถึงจะได้ผลประโยชน์สูงสุด เพราะสามารถใช้เวลาในการตระหนักถึงและทำความเข้าใจพวกมันในภายหลังได้ เหมือนกันกับที่เขาทำในการก่อน หลังจากที่ใจของเขาจดจำองค์ความรู้และเต๋าแห่งกระบี่จากคำกระบี่ถึงขีดจำกัดและไม่อาจจดจำใดได้อีกแล้วเขาถึงจากไป แน่นอนว่าเรื่องนี้เขาเองก็มีเกริ่นบอกซื่อมาฉางฟงไว้ขณะนำพามาที่นี่แล้ว และจากการประเมินของต้วนหลิงเทียนพวกนางสมควรใช้เวลาอีกหลายเดือนกว่าจะกระทำกระบวนการที่เขาว่าแล้วเสร็จ หลังจากนั้นต้วนหลิงเทียนก็จมจ่อมสู่ภวังค์ทำความเข้าใจความลึกล้ำไปอย่างตั้งใจเขาทุ่มเทสมาธิทั้งหมดไม่มีวอกแวกเศษความลึกล้ำเรียกว่าถูกผลาญไปด้วยความเร็วอันน่ากลัว ทุกๆ10วันครึ่งเดือนเศษความลึกล้ำด่านพลังจักรพรรดิล้วนแตกเป็นฝุ่น หากมีใครมาเห็นภาพนี้คงได้ร้องตะโกนชี้หน้าด่าต้วนหลิงเทียนว่าตัวล้างผลาญไม่ก็สิ้นเปลืองเกินไปแล้วแน่แท้ อย่างไรก็ตามสำหรับต้วนหลิงเทียนแล้วทั้งหมดนี้ไม่นับเป็นอะไร เพราะบนเกาะป้านเยเว่อดีตเจ้าเกาะเตี้ยงได้ใช้อวิชามารดูดซาบแก่นแท้พลังชีวิตของยอดฝีมือไปถึง85คนจนทั้งหมดกลับกลายเป็นซากศพแห้งกรังบ้างก็ถูกพลังป่นเป็นผงไม่เหลือซาก และที่สำคัญคือในบรรดา85คนนั่นเกินกว่าครึ่งล้วนเป็นยอดฝีมือด่านพลังจักรพรรดิ เช่นนั้นหลังจากที่พวกมันทั้งหมดตายตกเศษความลึกล้ำที่ว่าก็ตกเป็นของต้วนหลิงเทียนแต่เพียงผู้เดียว ทำให้ถึงแม้จะใช้อย่างสิ้นเปลืองขนาดนี้แต่ต้วนหลิงเทียนก็ยังจ่ายไหว หากเป็นผู้อื่นเกรงว่าคงปวดหัวแทบตาย การทำความเข้าใจความลึกล้ำผสาน เสมือนถมหุบเหวลึกก็ไม่ปานตอนแรกเศษความลึกล้ำด่านพลังจักรพรรดิยังใช้เวลา10วันครึ่งเดือนค่อยสิ้นพลัง ทว่าหลังจากนั้นพวกมันก็สิ้นพลังในเวลาแค่ 7-8 วันกระทั่งถึง 5-6 วันในที่สุด จนครั้งที่เศษความลึกล้ำแตกสลายในเวลาแค่3วันผู้เฒ่าหัวก็ปลุกต้วนหลิงเทียนขึ้นมา ผ่านไปครึ่งปีแล้วงั้นหรือ เมื่อต้วนหลิงเทียนตื่นขึ้นมาสติสตังยังไม่ทันได้เข้าที่ทางเขาก็ตกใจไม่น้อยเวลาผ่านไปรวดเร็วนักเขายังรู้สึกเหมือนเพิ่งผ่านไปไม่กี่วันเท่านั้นเอง ข้างนอกผ่านไป3เดือนแล้ว ผู้เฒ่าหัวกล่าวเตือน3เดือนงั้นเหรอคงใกล้ได้เวลาแล้วสินะ ต้วนหลิงเทียนยิ้มก่อนที่จะออกจากเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติอีกครั้งคราวนี้หลังจากที่ออกมาแล้วเขาก็ย่นย่อเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติให้เล็กจิ๋วลงก่อนจะเหน็บมันไว้ในหูจากนั้นค่อยเหินลอยขึ้นฟ้าไป ตอนนี้นับว่าอารมณ์เขาเบิกบานยินดีนัก หลังจากผ่านไปครึ่งปีเขาได้เข้าใจความลึกล้ำผสานด่านพลังจักรพรรดิเพิ่มขึ้นอีก2ขั้นซึ่งตอนนี้มันก็อยู่ที่ขั้นที่3แล้ว อีกไม่นานทุกคนจะตื่นแล้วสินะ หลังจากต้วนหลิงเทียนมองไปยังเคอเอ๋อกับลี่เฟย รวมถึงซื่อหม่าฉางฟงในฐานะผู้ที่อาบน้ำร้อนมาก่อนย่อมรับทราบได้ทันทีว่าทุกคนใกล้ถึงขีดจำกัดในการจดจำเต๋าแห่งกระบี่ที่อยู่ในคำกระบี่เต็มทีแล้ว ซูม ต้วนหลิงเทียนย่ำเหยียบความว่างถีบร่างให้ทะยานขึ้นฟ้าสูงเหนือฟ้าปรากฏคลื่นอากาศพัดป่วนปั่นไปทั่วร่างคนปานจรวดพุ่งทะลุหมู่เมฆ ไม่ทราบว่าเหินลอยขึ้นไปสูงถึงเพียงใด ในที่สุดต้วนหลิงเทียนก็หยุดลงก่อนที่ทั่วร่างจะปรากฏไอพลังห้าสีสันแผ่พุ่งออกมากลิ่นอายอันร้ายกาจแผ่สถานกดดันไปในบรรยากาศเป็นความลึกล้ำผสาน ไอพลังปะทุท่วมร่างไม่ทันไรเหนือขึ้นไปบนฟ้าจากร่างต้วนหลิงเทียนก็เริ่มบังเกิดความปั่นป่วนปฐมพลังฟ้าดินจากทุกสารทิศม้วนนวลเข้ามาหลอมรวมส่งเสียงครืนครืนราวฟ้ากำลังวิทยาโคก กระบวนการดังกล่าวกินเวลาแค่ไม่นาน ทันใดนั้นปรากร่างมังกรดำทั้งสิ้น40ตัวแหวกว่ายวนเวียนอย่างมีชีวิตมองไปเป็นภาพอันน่าเกรงขามนัก ด้วยพลังของข้าในตอนนี้ต่อให้ไม่ใช้วรยุทธ์เซียนก็คงสามารถสยบสูงสุดด่านพลังจักรพรรดิได้แทบทั้งแดนดินหากจักรพรรดิพวกนั้นไม่ได้ฝึกฝนวรยุทธ์เซียน ต้วนหลิงเทียนกระพริบตาปริบๆค่อยพึมพำกล่าวออกมาเสียงเบา หากข้าใช้วรยุทธ์เซียนต่ำกว่าหลุดพ้นมนุษย์แทบไม่ใช่คู่มือข้า สำหรับเรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนมั่นใจมาก แน่นอนว่าต้วนหลิงเทียนยังคงใช้คำว่าแทบ ในสายตาของเขาตอนนี้เว้นเสียแต่จะเป็นจอมยุทธสูงสุดด่านพลังจักรพรรดิที่ได้ฝึกฝนวรยุทธเซียนระดับมนุษย์โดดเด่นถึงระดับสูงเท่านั้นหาไม่แล้วคงยากนักที่จะมีใครเอาชนะเขาได้ แต่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีจอมยุทธสูงสุดด่านพลังจักรพรรดิที่บรรลุเงื่อนไขดังกล่าว ช่างเป็นโลกที่มหัศจรรย์นักไม่สิช่างเป็นพิภพที่มหัศจรรย์นัก มีเพียงทวีปเมคาล่องกับทะเลรอบๆนี้เท่านั้นหรือปฐมพลังฟ้าดินถึงจะก่อเกิดปรากฏการณ์สำแดงพลังออกมาท่ามกลางสวรรค์และโลกเช่นนี้ พอออกไปจากเขตของทวีปเมคาล่องไปไม่ว่าจะเปล่งพลังมากมายเพียงใดก็ไม่อาจทำให้ปฐมพลังฟ้าดินสร้างปรากฏการณ์อะไรได้อีกแล้ว ต้วนหลิงเทียนระบายลมหายใจออกมาเฮือกหนึ่ง ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องอื่นใดเอาแค่เรื่องนี้เขาก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่มหัศจรรย์นัก และก็เป็นดั่งที่ต้วนหลิงเทียนคาดการไว้ไม่มีผิด ไม่กี่วันต่อมาเคอเอ๋อลี่เฟยและซื่อมาฉางฟงก็ค่อยๆตื่นขึ้นทีละคนๆ ความแข็งแกร่งของทั้งหมดนับว่าเพิ่มพูนขึ้นไม่น้อย ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนก็เตรียมพาทุกคนเดินทางไปยังดินแดนชั้นในและไปยังนิกายหลิงเทียนสาขาใหม่เขาเองก็ได้ฟังเรื่องราวจากหานเฉวียนได้มาเท่านั้นว่านางทำอะไรไปบ้าง อันที่จริงเขายังไม่ได้ทำหน้าที่อะไรเลย ลุงเฟิ่งท่านไปกับพวกเราเลยเถอะ ต้วนหลิงเทียนกล่าวชักชวนเฟิ่งหวู่เต้าหลังจากนี้ข้าคิดจะย้ายนิกายหลิงเทียนของข้าไปยังเกาะป้านเยเว่อันเป็นเกาะหลักของหมู่เกาะเซียนพ้นทะเลสภาพแวดล้อมของที่นั่นเอื้อต่อการบ่มเพาะกว่าที่นี่มากมายนัก เฟิ่งหวู่เต้าย่อมได้ยินเรื่องราวความสำเร็จของต้วนหลิงเทียนในทวีปเมคาล่องมาแล้ว อีกทั้งยังได้รับทราบจากต้วนหลิงเทียนด้วยว่าสภาพแวดล้อมที่เกาะป้านเยเว่นั่นเลิศล้ำเพียงใด ดังนั้นมันเองก็รับปากต้วนหลิงเทียนไว้แล้วว่าจะไปด้วย แล้วถ้าข้าจากไปผู้ใดจะคอยปกป้องหุบเขาแห่งนี้เล่า ในเมื่อเจ้าหนูเอ้อหูมันมิอยู่แบบนี้ เฟิ่งหวู่เต้ากล่าวถาม เรื่องนี้ลุงเฟิ่งอย่าได้กังวลไป ต้วนหลิงเทียนหัวเราะเบาๆภายใต้สายตาสงสัยของเฟิ่งหวู่เต้าต้วนหลิงเทียนพลันเหินร่างขึ้นไปยังน่านฟ้าเหนือหุบเขา ก่อนที่จะเริ่มจัดตั้งค่ายกลคลุมครอบทั้งหุบเขาเอาไว้ ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนบรรลุด่านพลังจักรพรรดิขั้นที่9แล้วแน่นอนว่าพลังวิญญาณของเขาเองก็พัฒนามาถึงจักรพรรดิขั้นที่9เช่นกันเรียกว่าค่ายกลข่ายอาคมใดๆก็ตามที่เขาจัดตั้งนั้นทรงพลังมหาศาลนัก และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือขุมพลังของค่ายกลนี้ต้วนหลิงเทียนกลับใช้หินเซียนถึง10ก้อนด้วยกัน ถ้าไม่ใช่จักรพรรดิขั้นที่7ขึ้นไปไม่มีทางที่จะทำลายค่ายกลนี้ได้ หลังจากจัดตั้งค่ายกลเสร็จต้วนหลิงเทียนก็ลอบประเมินพลังของมันในใจ ล้อกันเล่นหรือไร ค่ายกลนี้เขาใช้หินเซียนถึง10ก้อนเป็นขุมพลังขับเคลื่อน แล้วหินเซียนคืออะไร สิ่งประเสริฐเลิศล้ำที่ทำให้จักรพรรดิทั้งหลายก้าวหน้าอย่างไว คล้ายคลึงกับหินต้นกำเนิดแต่ดีกว่าสุดประมาณ เหตุผลที่ต้วนหลิงเทียนจับจ่ายมือเติบขนาดนี้ไม่ใช่เพราะเขาเป็นเจ้าเกาะป้านเยเว่หรือสามารถใช้หินเซียนที่เกิดจากสายแร่หินต้นกำเนิดระดับสุดยอดของเกาะแต่อย่างไร ทว่าเป็นเพราะหานเฉวียนได้มอบหินเซียนจำนวนนับไม่ถ้วนให้กับเขา จากวาจาของหานเฉวียนใน หินเซียนที่มอบให้มาเป็นอะไรที่พบได้ทั่วไปในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าในสายตานางมูลค่าของมัน ก็ไม่ต่างอะไรจากหินต้นกำเนิดระดับต่ำสุดสำหรับเขา แน่นอนว่านั่นสำหรับนางกับผู้คนในทวีปมนุษย์หรือหมู่เกาะเซียนพ้นทะเลแล้วเป็นอะไรที่ยากจะได้รับนักรวมถึงผู้คนที่ไม่มีพื้นเพความเป็นมาสูงส่งอะไรในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าด้วย หากแต่เบื้องหลังหานเฉวียนไม่มีขุมพลังระดับสูงดูแลอยู่ในมือนางย่อมมีหินเซียนไม่ขาด เรียกว่าเฉวียนนี่มีหินเซียนระดับต่ำๆให้ใช้ทิ้งขว้างได้นับแสนนับล้านก้อนอย่างไม่แยแส ด้วยเหตุนี้ต้วนหลิงเทียนถึงหยิบหินเซียน10ก้อนออกมาใช้อย่างมือเติบในการจัดตั้งค่ายกล อ้างอิงจากชีวิตที่แล้วของเขาพฤติกรรมนี้คงกล่าวได้ว่าคนรวยทำอันใดก็ได้ หลังจากที่จัดตั้งค่ายกลไว้หลายชั้นต้วนหลิงเทียนก็พาผู้คนออกจากหุบเขา จาก4คนก็กลายเป็น5คน ต้วนหลิงเทียวให้ทั้ง4บ่มเพาะพลังไปอย่างไร้กังวลเขาหอบหิ้วนำพาทั้งหมดเดินทางออกจากอาณาจักรพนาคารามเข้าสู่จักรวรรดิศิลาทิมินไม่นานก็ขึ้นเหนือจนบรรลุถึงอาณาเขตของราชอาณาจักรต้านได้อย่างราบรื่น เมื่อเข้าเขตราชอาณาจักรต้าน ต้วนหลิงเทียนก็แวะไปยังเมืองหลวง เขาคิดถามว่าจางโฉยงอยากไปด้วยกันกับเขาหรือไม่อนิจจาเมื่อไปถึงตระกูลฉงแล้วกลับไม่พบคนยังทราบความจากคนในตระกูลว่าจางโฉยงกับภรรยาได้ออกเดินทางท่องเที่ยวทั่วล่าไปตั้งแต่ปีที่แล้ว พี่ใหญ่จางไปเที่ยวไหนกันนะ ต้วนหลิงเทียนถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่ง สำหรับจางโฉยงแล้วเขารู้สึกติดค้างอีกฝ่ายเสมอเพราะอีกฝ่ายได้ยื่นมือเข้าช่วยเหลือเขาในวันนั้นหาไม่แล้วเขาคงได้ตกตายอนาถ บุญคุณครั้งนั้นจนวันนี้เขาก็ยังไม่ลืม เพียงหวังว่าข้าจะมีโชคได้พบพี่ใหญ่จางตอนกลับมาเยี่ยมวันหลังแล้วกัน ตอนนี้ไปด่านมีดดาบก่อน ต้วนหลิงเทียนครุ่นคิดในใจก่อนที่จะกำหนดเป้าหมายต่อไป ด่านมีดดาบเป็นขุมพลังชั้น3ของทะเลทรายตอนเหนือและยังเป็นขุมพลังที่ซูหลี่สหายเขาในวันวานอาศัยอยู่ เขามาด่านมีดดาบก็เพราะอยากเจอซูหลี่ อย่างไรก็ตามพอบรรลุถึงด่านมีดดาบเขาก็ได้รับทราบเรื่องราวที่แท้วันนั้นหลังจากที่เขาจากไปซูหลี่กับกระบี่ที่13ก็ได้ถอนตัวออกจากด่านมีดดาบและออกเดินทางจากไปด้วยเช่นกัน ทำไมเจ้ากับอาจารย์ไม่มากับข้ากัน ต้วนหลิงเทียนเผยยิ้มออกมาอย่างขื่นขมเมื่อรับทราบถึงความลำบากใจของกระบี่ที่13รวมถึงคำสัญญาที่เขาให้ไว้กับซูหลี่ก่อนจาก สุดท้ายซูหลี่กับกระบี่ที่13ก็เหมือนกับจางโฉยงไปไหนไม่ทราบ ดังนั้นต้วนหลิงเทียนจึงกลับมาถึงนิกายหลิงเทียนสาขาเก่าพร้อมคนแค่4คนเท่านั้น ข้าใช้เวลา10เดือนในเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติข้างนอกก็ล่วงเลยไปกว่า5เดือนนับว่าครั้งนี้ข้ากลับมาทวีปเมคาล่องได้ครึ่งปีแล้ว หลังจากที่เหินร่างกลับมาถึงดินแดนชั้นในต้วนหลิงเทียนก็ครุ่นคิดในใจผ่านมากว่าครึ่งปีไม่รู้ป่านนี้ขุมพลังอะไรทั้งหลายจะเจอวัตถุดิบที่ให้หาไปกี่มากน้อย วัตถุดิบที่เขาสั่งให้หานั้นล้วนเป็นวัตถุดิบที่ใช้ซ่อมแซมฟื้นฟูเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติทั้งสิ้น ต้องทราบด้วยว่าครั้งนี้ต้วนหลิงเทียนใช้ทั้งคนทั้งปีศาจให้ออกตามหากันครั้งใหญ่เรียกว่ายอดฝีมือกว่าครึ่งทวีปล้วนมีส่วนร่วม ด้วยความเร็วของต้วนหลิงเทียนพริบตาก็หอบหิ้วคน6คนมาถึงนิกายหลิงเทียนสาขาใหม่ได้ในเวลาอันสั้น ตอนแรกเขาก็นำพามาแค่4เท่านั้น ทว่าตอนแวะกลับไปนิกายหลิงเทียนสาขาเก่า เขาก็ได้พาฉงเฉวียนกับโฉดคลุมทองมาด้วย เดิมทีที่ฉงเฉวียนกับโฉดคลุมทองไม่เต็มใจย้ายไปนิกายหลิงเทียนสาขาใหม่นั้นล้วนเพราะคิดรอคอยต้วนหลิงเทียนในเมื่อตอนนี้ต้วนหลิงเทียนกลับมาแล้วพวกมันก็พร้อมออกเดินทาง และเมื่อต้วนหลิงเทียนกลับมาถึงนิกายหลิงเทียนสาขาใหม่เขาก็พบว่าทั้งหานเฉวียนและเจ้าตัวเล็กทั้งสามได้กลับมาจากการเดินทางแล้วเช่นกัน ตลอดครึ่งปีที่ผ่านมาทั้งหมดได้ทำตามคำกล่าวของต้วนหลิงเทียนอย่างแข็งขัน เมื่อกลับมาถึงนิกายหลิงเทียนสาขาใหม่และได้เสพรับบรรยากาศเต็มตาเขาก็อดไม่ได้ที่จะทึ่งไปพักหนึ่งหากแต่ไม่นานก็จำต้องระบายลมหายใจออกมาอย่างทอดถอน แน่นอนเพราะเขาไม่คุ้นหน้าคุ้นตาผู้สั้นคูสั้นเท่าไรเรียกว่าคนของนิกายหลิงเทียนตอนนี้แทบจะเป็นหน้าใหม่ทั้งหมดคนเก่าล้วนถูกฝังไว้ที่ขุนเขาหลิงเทียนเก่าอีกทั้งสภาพแวดล้อมในการบ่มเพาะยังนับว่าดีกว่าในกาลก่อนมาก หากไม่นับสถานที่ตั้งของตระกูลโบราณทั้งสองแล้วคงยากจะหาสถานที่มีพลังงานฟ้าดินหนาแน่นระดับนี้ได้อีก ที่ตั้งตระกูลโบราณนั้นมีสายแร่หินต้นกำเนิดระดับสุดยอดอยู่ด้านใต้ ท่านประมุข ไม่นานหลังจากที่ต้วนหลิงเทียนกลับมาหานเฉวียนนี่ก็เรียกรวมพลระดับสูงของนิกายหลิงเทียนทั้งหมดเพื่อให้ทั้งหมดได้พบกับพี่ใหญ่หลิงเทียนของนางประมุขนิกายหลิงเทียนที่แท้จริง ส่วนนางนั้นไม่ได้ต่างอะไรไปจากน้องสาวผู้รักษาการแทนประมุข เมื่อต้วนหลิงเทียนกลับมา นางก็จัดการมอบอำนาจทั้งหมดคืนกลับไป จางซันหลัวผิงไม่พบกันเสียนาน ต้วนหลิงเทียนมองไปยังใบหน้าที่คุ้นเคยที่หลงเหลืออยู่น้อยคนค่อยกล่าวทักทายออกมา แน่นอนว่านอกจากจางซันกับหลัวผิงที่เป็นรองประมุขแล้วใบหน้าคุ้นเคยยังรวมไปถึงเฉินเฉาช่วยคู่แฝดหนานกงและคนอื่นๆเช่นกัน ท่านประมุข เมื่อได้เห็นต้วนหลิงเทียนอีกครั้งอารมณ์จางซันกับหลัวผิงก็อดไม่ได้ที่จะเอ่อล้นขึ้นมาในอก เฉินเฉาช่วยลู่ปัวและคนอื่นๆเองก็รู้สึกยากอธิบาย ถึงแม้ว่าทั้งหมดจะได้รับทราบจากคู่แฝดหนานกงมาแล้วว่าต้วนหลิงเทียนปลอดภัยดีแต่ทั้งหลายก็อดไม่ได้ที่จะเต็มไปด้วยความรู้สึกท่วมท้นเมื่อเห็นต้วนหลิงเทียนปลอดภัยดีจริงๆสำหรับเรื่องที่ไฉนเหลือคนคุ้นหน้าเขาไม่กี่คนต้วนหลิงเทียนได้ก็ได้ฟังคำอธิบายของหานเฉวียนได้มาแล้ว ตอนแรกเป็นเพราะหานจิ้งบุกมาถึงนิกายหลิงเทียนและทำให้ทั้งหมดอยู่ในภาวะจำต้องเลือกสุดท้ายนอกจากคนคุ้นหน้าไม่กี่คนที่เหลืออยู่คนอื่นก็เลือกตีจากนิกายไปหมดสิ้น เจ้าคือหลี่ซื่อหรือ ต้วนหลิงเทียนมองไปยังชายหน้าแปลกตาที่ยืนข้างๆจางซันไม่ยากสำหรับเขาที่จะคาดเดาตัวตนอีกฝ่ายหลี่ซื่อเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ทรสนิกายหลิงเทียนในวันนั้นแม้จะเพิ่งเข้าร่วมนิกายได้ไม่นาน ยังเป็นสหายของจางซัน ท่านประมุข เมื่อเห็นว่าต้วนหลิงเทียนกลับเป็นฝ่ายริเริ่มทักทายตัวเองก่อนหลี่ซื่อแย้มยิ้มอย่างมีความสุขไม่น้อยมันรู้สึกว่ามันได้ตัดสินใจเลือกถูกแล้วจริงๆบางครั้งการไม่กลัวความตายก็ใช่ว่าจะเป็นสิ่งเลวร้ายเสมอไป หลังจากทักทายกล่าวบอกอุดมการณ์และแนวทางของนิกายหลิงเทียนแล้วต้วนหลิงเทียนก็ให้ทั้งหมดแยกย้ายกันไปกระทำตามหน้าที่ค่อยหันไปมองถามหานเฉวียนในวัตถุดิบที่ข้ารบกวนให้เจ้าช่วยหาเป็นอย่างไรบ้าง ได้มาเยอะแยะมากมายเลยพี่ใหญ่ หานเฉวียนได้กล่าวตอบด้วยรอยยิ้มเริงร่าขณะเดียวกันก็ส่งมอบแหวนมิติไปให้ต้วนหลิงเทียน ทุกสิ่งอย่างที่ผู้คนรวบรวมมาล้วนอยู่ในนี้ อีกทั้งไม่ว่าจะมนุษย์หรือปีศาจ ก็กำลังออกตาหาวัตถุดิบเหล่านี้เพิ่มเติมไปทั่วทั้งทวีปเมคาล่อง เรียกว่าอีกไม่นานวัตถุดิบชุดใหม่ก็จะทยอยส่งมาถึงประตูนิกาย หานเฉวียนได้กล่าวออมการวดเดียวจบ ต้วนหลิงเทียนพอได้ฟังสองตาก็ทอประกายสดใสขึ้นมาทันที และอย่างที่ต้วนหลิงเทียนคายนัดไคมีผิดสัตว์อสูรปีศาจในทวีปเมคาล่องนับว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงสำคัญวัตถุดิบที่ได้รับมาชุดแรกก็ผลงานส่วนใหญ่ก็เป็นสัตว์อสูรปีศาจหามาทั้งนั้นเพราะวิถีชีวิตของพวกมันค่อนข้างได้เปรียบกว่ามนุษย์ ในเรื่องนี้นับว่าสร้างความพึงพอใจให้ต้วนหลิงเทียนไม่น้อย หลังจากส่งวัตถุดิบในมือเข้าไปในเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติให้ผู้เฒ่าหัวแล้วต้วนหลิงเทียนก็เดินทางออกจากนิกายไปหาจักรพรรดิปีศาจหมานหวู่ นี่เป็นสิ่งที่เจ้าควรได้ ต้วนหลิงเทียนมอบหินเซียนให้จักรพรรดิปีศาจหมานหวู่ไปจำนวนหนึ่ง ตราบใดที่เจ้ายังให้สัตว์อสูรรวบรวมวัตถุดิบมาให้ข้าครั้งหน้าเจ้าอาจได้รับมากกว่านี้ ก่อนที่ต้วนหลิงเทียนจะจากมา เขาพลันกล่าววาจาประโยคหนึ่งทิ้งท้ายไว้ให้จักรพรรดิปีศาจหมานหวู่ ด้านจักรพรรดิปีหาจมาหวนได้ยินวาจาประโยคนี้สองตามันก็ลุกวาวสว่างจ้าปานจะยิงลำแสงออกมาได้ มือมันกำถุงบรรจุหินเซียนไว้แน่นก่อนที่จะกล่าวสั่งศิษย์หลักของตัวเองอย่างแข็งขันพักนี้เรื่องบ่มเพาะพลังพักไว้ก่อนเร่งกระจายข่าวสั่งการลงไปให้สัตว์ศูนย์ปีศาจใต้อานัตทั้งหมดค้นหาวัตถุดิบที่ว่ามาให้ได้มากที่สุด นอกจากนั้นยังให้คำมั่นออกไปว่า ไม่ว่าสัตว์อสูรปีศาจตัวใดสามารถหาวัตถุดิบมาได้เป็นระดับสูงติดอันดับทั้งหมดล้วนมีโอกาสได้เป็นผู้ติดตามของมัน โดยไม่คำนึงถึงด่านพลังบ่มเพาะ ถึงแม้สถานะผู้ติดตามจะมีระดับต่ำสุดภายใต้การปกครองของจักรพรรดิปีศาจหมานหวู่ทว่ามีสัตว์อสูรปีศาจจำนวนมากต่อสู้สุดชีวิตเพื่อให้ได้มาซึ่งโอกาสนี้เรียกว่าพริบตาเดียวสัตว์สูรปีศาจของดินแดนรอบนอกก็เริ่มออกตาหาวัตถุดิบที่ต้วนหลิงเทียนต้องการไปทั่วแผ่นดิน นอกจากฝ่ายสัตว์อสูรปีศาจที่ได้ค้นพบวัตถุดิบเป็นจำนวนมากแล้วด้านมนุษย์เองก็ได้รับวัตถุดิบมาไม่น้อยเช่นกันถึงแม้จะเทียบฝ่ายสัตว์อสูรปีศาจไม่ได้ก็ตามที หลังจากนั้นในช่วงเวลาต่อมาต้วนหลิงเทียนก็คลุกตัวอยู่แต่ในเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติทำความเข้าใจความลึกล้ำผสานอย่างตั้งอกตั้งใจระดับของมันก็บังเกิดความก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆข้างๆกายเขายังมีเคอเอ๋อกับลี่เฟยที่นั่งหลับตาขัดสมาธิบ่มเพาะพลังอยู่ด้วยเช่นกันทำให้บรรยากาศในเจดีย์มันสดชื่นขึ้นไม่น้อย ไม่กี่วันที่ผ่านมาเพื่อให้ด่านพลังฝึกปรือของคู่มั่นตัวน้อยทั้งสองต้วนหลิงเทียนจึงค่อยๆเล่าเรื่องราวของเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติให้พวกนางฟังสุดท้ายจึงพาพวกนางเข้ามาฝึกฝนบ่มเพาะในนี้ สำหรับความมหัศจรรย์และอิทธิฤทธิ์น่าพรั่นพรึงถึงขั้นมีอำนาจเหนือกาลเวลาเช่นนี้ย่อมทำให้ทั้งคู่ตกตะลึงพรึงเพริดและยากจะรับไหวอยู่พักใหญ่เรียกว่ากินเวลาครึ่งค่อนวันพวกนางถึงจะสงบใจลงได้ สำหรับพวกนางแล้วพลังอำนาจนี้ของเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติอยู่เหนือสามัญสำนึกของพวกนางมากเกินไป พวกนางไม่เหมือนกับต้วนหลิงเทียน ต้วนหลิงเทียนเคยได้ยินตำนานโบราณรวมถึงอภินิหารอันร้ายกาจเหนือโลกอะไรมาแล้วมากมายในชีวิตก่อนเขาย่อมเคยได้ยินการดำรงอยู่ของเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติมาก่อน ดังนั้นเขาจึงทำใจยอมรับได้ในเวลาอันสั้น รอให้ด่านพลังเคอเอ๋อกับลี่เฟยพัฒนาไปมากกว่านี้และสามารถฟื้นฟูชั้นที่สองของเจดีย์หลิงหลงได้ก่อนข้าจะนำพวกนางไปยังดินแดนเทพยุทธเวียนเต๋าด้วยกัน ต้วนหลิงเทียนวางแผนการเดินทางเอาไว้แล้วและนั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมเขาถึงพาพวกนางเข้ามาฝึกฝนบ่มเพาะในเจดีย์ด้วย ในระหว่างที่สาวน้อยทั้งคู่บ่มเพาะพลังด้านต้วนหลิงเทียนที่ตั้งหน้าตั้งตาทำความเข้าใจความลึกล้ำผสานก็เจียดเวลาออกไปรับมอบวัตถุดิบเพื่อนำมามอบให้ผู้เฒ่าหัว